อ่า
บาดนี้สิเว้าเด้อ4-5มื้อย้อนหลังกลับไป ก็เลยบอกลูกว่า เออสวย บ้า อั่น ชีวิตแม่เนี่ยมันคือถอยหลังไปแท้ เพราะแม่ก็ได้ ผู้นั้นก็ว่าผู้นี้ก็ว่า บัดนี้ มันเป็นปลื้ม
อืม
พอลูก โทรมา ว่าสิได้มาพ้ออาจารย์นี่ล่ะ
อืม
มันเป็นอิหยังมันก็เลยดีขึ้นมันก็เลยซื่นมันเลยเว้าได้น่ะ
เออ
มันบ่รู้ว่ามันเป็นอิหยัง
เออแล้วเขาว่ากับพลังงานในด้านบวกเนาะเอาดีๆยินดีเนาะกำลังใจกำลังใจคนเฮาคิดว่าสิได้เพิ่งกันนะสิได้เกื้อหนุนกันก็ถือว่าก็ดีใจนำ
เออพลังใจเนาะพลังงานอ่า อ่า
มันที่ว่าหายใจเนี่ยมันก็ไปหาหมอเพิ่นก็บ่ได้เว้าว่าหยังสิรักษาเรา
เหมือนกันล่ะ ดี เออ โอ้
เขาก็ปล่อยเรา
จั่งซั้นล่ะหมอก็ได้ลางเทื่อ
แค่ปล่อยเราว่ามีลมหายใจแล้วเราก็โตเลี้ยงตาเลี้ยงแล้วไปจั่งซี้ก็
เขาเว้าบ่ให้กำลังใจ
เขาก็บ่ให้กินยาหยังเขาก็ให้มาอยู่บ้านก็รอแต่มื้อ
อืม
อืม
ตาย
อืม
แล้วบัดนี้ก็เบิดทางรักษาก็จักเขาสิเฮ็ดจั่งใด
อืม
ไว้ไปหาไผก็บ่รู้
ความรู้ของหมออั่น ความรู้ของหมอเขามีแค่นั้นเดะตามที่จริงอะมันอาจ
อืมแม่น
บัดนี้
สิมีศาสตร์
ก็เลยว่าบ่มีหยังรักษาแล้วบ่
อืม อืม
ชีวิตคืออยากเฮ็ดบุญอยู่ต่อไปอยู่ก็คือสิสั้นแท้บ่
อย่าเพิ่ง คนเรามันบ่ได้ท้อแท้สิ้น
จั่งซี้นะจั่งซี้นะบัดนี้ มื้อคืนนี่ก็เลยมาเบิ่งคลิปอาจารย์ที่ว่าสาวแหล่แล้วมันก็เลยแต่ก็ได้หัวนะหัว
<laughs> ดีตัวละเนาะ
ล้อนะหัว
เออเขาก็จะได้หัวแล้วติก็ดี
มันก็เลย มีอิหยังบ่ล่ะหลุดออกไปจากร่างกายเราที่มันบอบช้ำมานะ
เออ เออ
เออ
ที่เรามีเมียจั่งซี้อาจารย์เมีย
เออ
ว้ายแม่นล่ะเจ้า
อีหลีเด้ เมียทั้งห่มผ้านี่7ผืน8ผืนพู้นเดะ
โอ้
มันหนาว
เออ
มันหนาวบัดนี้ก็เลย มันเลย มาฟังเพลงสาวแหล่ล่ะจักว่าสาวแหล่เนาะเป็นอิหยังดอก
<laughs> โอ้ก็ดีแท้ว่ะ
ก็เลยบ่รู้จัก
เนาะเข้าท่าอยู่ตัวละ
อาจารย์ร้องเพลงสาวแหล่ให้ฟัง
แม่นมีคลิปหนึ่งอาจารย์ไปเบิ่งโลดว่า
<laughs> อาจารย์จำได้บ่ติมันลืมมาแล้วพูดอีสาวแล้ว
ลืมแล้ว ลืม ลืม
เพราะว่า
นะ <laughs> ดีอยู่ตัวไหนเฮ็ดให้เจ้าหัวได้เนี่ย
ก็เลยว่า ทั้งที่นอนอยู่จั่งซี้นอนยังฮอดบ่ทันได้สวดมนต์3
เออ เออ
ทุ่มแล้วว่าสิสวดมนต์
อืม
อันก็ว่าสินั่งสมาธิก็เลย
อืม
ฟังคลิปอาจารย์ไปเรื่อยๆเบิ่งกันน่าว่าซั่น พอฟังไปแล้วอาจารย์ตบมือพร้อมว่าแล้วก็ร้องสาวแหล่บ้านนาสักตาหวานอิหยังไปของอาจารย์นั่นล่ะ ก็แล้วก็เลย อันเว้ากับอาจารย์อยู่ในโทรศัพท์ว่าแม่นแล้วอาจารย์สาวแหล่ได้แล้วแต่ว่าสันในตี้มันเป็นสาวแหล่บ่ได้นะ
<laughs>
ก็เลยว่าจั่งซี้ก็เลย คือจั่งใจเฮาเนี่ยคือมันฟอๆอยู่จั่งซี้มันหดอยู่จั่งซี้
เออ เออ
มันฟูมขึ้นมาจั่งซี้มันคือจั่งเฮามีพลังบางอย่าง
เออ
บอกบ่ถูก
เออ
มันเลยซื่นคือจั่งคนคือจั่ง
อืม
ทั้งๆที่มันสิมาบ่ได้เดะมันสิใส่เปลพู้นเดะมาน่ะ
เออ
ออกจากบ้านน่ะ
ผมก็ว่าบ่เป็นหยังแล้ว
เออ
คันตามตาที่ผมติดตามมาตลอด
เพราะว่า
ผมก็ว่ามันดีขึ้นมาโดยลำดับเนาะ
เออ เออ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 
มันป่วย3มื้อ4มื้อมันไข้มันสิซัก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 มื้อละ2เที่ยไข้หนาวสั่นน่ะ
อืม
ซักน่ะ
อืม
ต้องเอาผ้าห่ม7ผืน8ผืนแล้วก็เอาน้ำอุ่นมากอด น้ำอุ่นมากอด
อืม อืม
ถ้ามันบ่อยู่ก็ต้องทื่นพาราลงไป
อืม
จ้ะ จั่งซี้ล่ะอาการมันก็เลยนั่นล่ะได้มีพลังได้มีพลังบวกมานี่2มื้อ นี่มื้อนี้เมื่อคืนนี้ 3 ทุ่มนี่นะ
แล้วคุณแม่ไป
บอกได้
อัน
เห็นพ่อคิดหยัง
ครับ
ไปพ้อคลิปอาจารย์ว่า นอนมันสิป่วยก็สร้างมันร่างกายน่ะว่าซั่นอาจารย์ว่าเนาะ
แนะนำเรามาแต่โดนแล้วเราเข้าใจบ่เนี่ย เออ
อย่าไปทุกข์ไปโศกกับมันเพราะว่ามันสิเจ็บสิปวดก็ให้มันปวดไปเพิ่นว่าอาจารย์ว่าจั่งซี้กับสาวแหล่บ้านนา ช่างตาหวานจังซี้แหมอาจารย์เนาะอ้าวใครอยู่กับหัวได้แล้วหัวผู้เดียวได้เมื่อคืน 3 ทุ่มเนาะ
เคยแนะนำเราอยู่เราบ่ได้จิตใจจับความเว้าเรา
เบิ่ง
เออ
ยายเอ้ยซั่นน่ะมันก็คือความทุกข์
กาบาดนี้ คลิปสองหั่นไปพ้ออาจารย์ว่า
เออ
อัน มีผู้หนึ่งไปเป่าแล้วเป่าเท่าใดยังเจ็บยังปวด อันนั้นมันสิเจ็บสิปวดก็สร้างเรื่องของมัน มันใจขาดแล้วแล้วก็แล้วไปอาจารย์ว่าสิเอ้า คือดีแต่ว่าเอ้าเจ็บก็เจ็บว่ะ
เราติดตามครับอยู่ตัวนี้ <laughs> ติดตามครับอยู่ได้เนี่ยเนาะแล้วเก็บทุกเม็ดเลย
เออ
<laughs> เจ็บก็เจ็บ
เราจำความเว้าได้
เมื่อแม่นความอาจารย์ว่า
เออคนได้ติดตามกัน
แต่ว่า มันก็คลิปหั้นก็คือสิเป็นสติของเราว่า อาจารย์บอกว่า มันเจ็บก็ให้มันเจ็บไปมันเป็นเรื่องของร่างกาย
อืม
อาจารย์ว่า
อืม
เออมันก็แม่นความเพิ่นเด้อว่า มันเจ็บแล้วมันก็เซามันคร้านเจ็บแล้วมันก็ดีขึ้น
แม่นแม่นเจ็บถึงที่สุดแล้วก็ไม่เจ็บ
เออ มันเจ็บแล้วแล้วมันก็เซาเจ็บนะเอ้า
เราจำได้ครับ <laughs> แสดงว่าติดตามครับอยู่เลย
กับเบิ่งร่างกายเด้เบิ่งร่างกายแบบเอ้าก็แม่นความอาจารย์ว่านี่ว่ามื้อคืนนี่มาเบิ่งอีก
อืม
กดไปพ้ออีก เฮาสิไปอยู่ทุกข์อยู่โศกอิหยังกับมัน อาจารย์เว้าเข้มแข็งเด้
อืม
เฮาก็ร้องเพลงตอนนั้นสาวแหล่บ้านนาเด้เอ้าเราก็ตบแม่นแล้วเว้ากับอาจารย์อยู่ในใจเว้ากับอาจารย์อยู่ในนั่นเด้
เออ อืม
แม่เว้าออกมาเลยล่ะอยู่ที่นอนน่ะนะก็แม่นล่ะเนาะอาจารย์ก็ร้องได้ล่ะอาจารย์มีความสุข แต่ฉันเนี่ยทุกข์ <laughs> อาจารย์ร้องสาวแหล่บ้านนาก็บ่ได้หัวจักเที่ยเด้กับหัวน่ะเมื่อคืน <laughs> อาจารย์ก็มีคลิปตลกไปเด้อเว้าไปเฮาบ่เครียดหั้นนะก็พอเบิ่ง
ธรรมดาล่ะ
จากละ ตั้งแต่เบิ่งคลิปอาจารย์หลายๆหลายๆมา มันก็เป็นธรรม มันก็เป็นธรรมข้อหนึ่ง
อืม
หนึ่ง เฮาก็ต้องวางให้ได้ อยู่กับมันให้ได้
อืม
โลกของเฮาเนี่ย
อืม
บ่แม่นว่าเฮาสินั่งโอ้มื้อนี้กูสิตายแล้วมื้ออื่นกูสิตายเมีย เมีย
อืม
มันสิเป็นอีหยังก็ให้มันเป็นให้เฮาอยู่กับอันเนี้ยอาจารย์ก็สอนไว้เห็นบ่
อืม หายใจลึกๆ
อาจารย์สอนไว้อีกข้อนึงอีกคลิปนึงอาจารย์ก็สอนไว้ดี
อืม
เอา กูก็สิไปทุกข์กับมันอีหยังล่ะกดดอกกระเดียแท้ ร่างกายเน่าๆเนี่ยอาจารย์สอนไว้เห็นบ่
อืมอืมอืม
แล้วบัดนี้ก็เลยมาพิจารณาในร่างกาย ก็แม่นความเพิ่นจังซี่ก็แม่นความอาจารย์แม่นบ่
อืม อืม
นั่นล่ะก็เลยพออยู่ได้แต่ว่า3 4 5มื้อคืนหลังไป ติดที่นอนเลย
อืม
ไข้ ตัวเลี้ยงตาเลี้ยงเด้อาจารย์
อืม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  อ่า
พูดอ่ะหมอฉีดหมอดูดเลือดดูดยางไปนี่จนซ้ำจนบวมหมดเลยเด้
อืม อืม
บ้านนี้ ลูกโทรมา นี่แม่หนูติดต่ออาจารย์ได้แล้วอาจารย์ไลฟ์สดหนูออกกำลังกายอยู่ซั่นหนูเข้าไปเบิ่งไลฟ์สดอาจารย์กำลังไลฟ์สดอาจารย์เว้าว่าสิไปขุดจับ
อืม
มันว่า
อืม
เดี๋ยวหนูสิติดต่อครูเบนให้ว่าซั่น
อืม
อืม
โอ้แม่
ซั่นดอกติ
อันอาจารย์เพิ่นเว้าดีดีแม่ว่าซั่นครูเบนก็เว้าม่วน
อืม
อืม
หนูทักไปแล้วว่าซั่น ครูเบนตอบมาแล้วแม่ว่าซั่นครูเบนสิเข้าวันเสาร์เด้อแม่อาจารย์สิไปว่าซั่น
อืม
เพิ่นสิไปอุดรแล้วเพิ่นสิไปแวะคาเฟ่ ขุดจับเฮาแม่ว่าซั่นบ้านเฮา
อืม
จังซี่ล่ะอาการมันก็เลยนั่นล่ะได้มีพลังได้มีพลังบวกมานี่2มื้อ นี่มื้อนี่เมื่อคืนนี่ 3 ทุ่มนี่ได้ฟังคลิปอันสาวแหล่อาจารย์นี่ล่ะ มันก็เลยที่ว่าที่หัวใจเฮาเนี่ย
เออก็ดีจังเลยเนาะ
มัน เมียเนี่ยมันเมียมันบ่มีทางสิออก
เออ
จักบ่ฮู้จังได๋ว่ามัน
เฮาก็อั่น
เลยจากเฮาเฮ็ดอยู่จั่งซี้มันเลยคอยเบยออกมาจั่งซี้
บานใช่ไหม
แม่น
ใจฟู อืม
ที่เฮาอยู่จั่งซี้มาตลอดแหมอาจารย์อยู่จั่งซี้อยู่จั่งซี้ล่ะซุคืนซุมื้อซุวันซุ
อืม
คันอวยหน้าไปหาหมอพุ่นก็รักษาบ่ได้ สิปลดปล่อย ทุกข์ออกจากร่างกายข้อยได้แต่ เจ้าเบิ่งสิ่งแวดล้อมเด้อสิ่งแวดล้อม
อืม
รอบข้างอีหยังเข้ามาหาข้อยแหน่จั่งซี้นะ
ลักษณะของคนมันยังมีเลือดฝาดอยู่นะอาจารย์เห็นบ่มีเลือดฝาดอยู่เลย
แม้นเลือดฝาดแล้วตอนเนี้ย เนี่ย
ยังมีเลือดฝาด
เลือดฝาดแล้วเออฝ่ามือยังมีเลือดอยู่
ซุมื้อมันสิบ่เป็นจั่งซี้มัน
มันเจ้าไปเชื่อ
สีชมพูนะ
เหลือ
พวกหมอที่ว่าบ่ข่อยเบิดทางรักษาเนี่ยมันอันเจ้าไปเชื่อ
อ่าเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
แบบ นั้นมันสิ้นหวัง
โอ้อุ่นแล้วเนี่ย
ซุมื้อมือสิเย็นเด้อาจารย์
เนี่ยอุ่นแล้วเนี่ย
ผมนี่บ่ว่า
เห็นไหมเนี่ย
ก็คือจังเดี๋ยวมาบอกว่าตั้งแต่เจอสาวแหล่เมื่อคืนเนี่ยมันมีอาถรรพ์สาวแหล่เนี่ยผู้ใดว่าบ่เชื่อเนี่ย
<laughs> เออเออ เออ
อาถรรพ์
สาวแหล่เนี่ยไปเบิ่งเด้อ
อาถรรพ์ซาแล้ว
จากที่ว่า
มันบ่น่า
ตร
ตรอมใจ
อมใจละไปเว้าตรอมใจ
เจ้าไปได้รับสารจากคุณหมอมาตัวนั้น
2 ปีกว่าเด้อาจารย์
เนี่ย อืม
2ปีกว่าเด้ตั้งแต่เป็นมานี่
หืม 2 ปีเลยเหรอ โอ้โห
นี่ย่างเข้าปีที่3แล้วเด้นี่
อืม
ที่นอนเจ็บนอนป่วยนอนติดเตียง
อืม
ก็
มันบ่ใช่
นอนติดเตียงอะนอนภาวนาอยู่ในตนในตัว
ผมเบิ่งอาการเนี่ยมันบ่ใช่แล้ว
อืม
อาการที่เจ้าเป็นตะกี้มันหนักเฮาถ้าให้กำลังใจกันเนี่ยเจ้า
อาจารย์ก็ร้องเพลงไม่จบสักเพลงหรอก
ครับ
บ่จบ
อาจารย์ร้องจบบ่บัดเนี่ย
บ่จะ
บ่
โอ้ผมยังมักสาวแหล่บ้านหน้าอยู่คันผมได้ฟังเนี่ยผมสิเต้นผู้นี้ครับ <laughs> สาวแหล่เนี่ย
บ่อาจารย์ยืนเด้คลิปหั้น
ผมลืมเอากระดาษทิชชู่มานี่หว่า
อ่าฮะ
เอ
ผมลืมเอากระดาษทิชชู่มา
อ
อ๋อไม่เป็นไร
ดีตัวเพิ่น
อัน
นี่
ร้องให้เจ้าฟังน่ะเออ
อาจารย์เพิ่นนั่น ร้องเพลงสาวแหล่หั้นเพิ่นยืนอยู่
ครับ ครับ
เพิ่นก็ตบมือจั่งซี้ล่ะ
อืม
อืม
แต่เสียงอั่นเพิ่นร้องจบแล้วแล้วเสียงหัวเลาหั้น มันสิมี พลังงาน
เออ
ว่าบ่เชื่อเข้าไปเบิ่งเด้อผู้ใดว่าเสียงหัวอาจารย์เป็นตาย้านพร้อม
เออ
แม่นแต่ปอบก็ย้าน
เออโอ้บ่ปานนั้นบ่
ฟังแต่เสียงหัวเลาหั้น
เออมันมีพลัง
อีหลีเลาบ่ได้หัวจั่งซี้เดะ
มันมีพลังแม่นบ่
บ่ได้หัวแบบนี้
แม่นแม่น
เออ
บ่
ไม่ใช่
อันนี้นะ
หัวน่ารักแบบนี้บ่หัวเป็นตาย้านเสียงหัว
ไม่ใช่ตัวอาจารย์ ตอนที่อาจารย์หัวเราะ
แม่น
ดุ
นะมันไม่ใช่ตัวอาจารย์
อ่ะในร้านกาแฟบ่กล้าบ่อะไร
ครับอันนี้น่ารัก
ว่ากลางหัวเราะหรอก
อันนี้น่ารักแม่นว่าตอนอยู่ในคลิปนี่น่าดุดุมันว่า
เออ บ่ดูแต่ว่า หัวแบบธรรมชาตินี่ล่ะแต่ว่ามันมีพลังงาน
แต่ว่าปอบกระย้าน เออก็แปลกอยู่เด้อแล้ว
เออ
เราไปจับ
แปลก
แม่นเพิ่นจับ
จิตใจเราจุดจอได้ดีเด้
เพราะว่าข่อยนอนภาวนานี่ข่อยนอนอยู่ในใจก็มีเพิ่นนั่นล่ะสอน
โอ้หายอยู่ดอกยายเจ้าอย่าไปคิด
อืม
สอน
นำคุณหมอว่าผมเบิ่งแล้วเจ้าน่ะมันบ่ได้เป็นอิหยังมากถึง
อืม
สอนธรรมในข้อนั้นข้อนี้สอนแบบนี้แบบนี้
ปานนั้น
ก็ปฏิบัตินำเพิ่น เอาคันบ่ซั้นสิบ่บุญสัมพันธ์มาฮอดกุดจับดอกเพราะว่าลูกลงสิลงมาสงกรานต์เขาสิพาไปหาอาจารย์
แม่น อืมอืมอืม
อยู่บ้านอาจารย์เลย
อืม
นี่ กับติด
<chuckles>